หวัดดีครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบสาม มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นวันอาทิตย์ครับ เอาต่อไปเป็นคลิปที่สามเอาน้ำยายเสือสวัสดีครับยายเสือ อันนี้เป็นแม่กับลูกเนาะ โอ้งัวลูกเดียวลูกแรกเพิ่นเนาะนี่เนาะ แม่บางใหญ่ได้ร้อยห้าสิบบ่แม่เพิ่นนี่ อืมเอาแม่ได้ร้อยห้าสิบบ่ละแม่เพิ่นเนาะ สูง นี่ลูกเพิ่นลูกตัวผู้บ่ยายเสือ ลูกตัวผู้อ๋อคือกินยาเก่งเนี่ยยายเสือ เป็นลูกแรกเนาะ เอาแม่ก็สิประมาณจักร้อยสี่สิบห้าขึ้นแล้วเนาะ เอาทั้งไตก็ดีเด้อเอาเบือเรื่องแข้งขาบอกไงนี่แหละ นี่ลูกเพิ่นเนี่ย อืม ลูกแรก บ่ ลูกแรกลูกตัวผู้ อ้าวหูแต่แม่เพิ่นก็ได้ แม่เพิ่นเท่าไหร่ยายเสือราคา โอ้ห้าหมื่นห้าเนาะ ห้าหมื่นห้าพันนะครับเด้อ ต่อได้ ห้าหมื่นห้าพันนี่ ห้าหมื่นห้าพันต่อรองกันได้ เดี๋ยวจะเอาเบอร์โทรน้ำห้อยท็อป ห้าหมื่นห้าได้ครับเด้อ แม่กับลูกเอาสมบูรณ์ดีแม่มันลูก ลูกเพิ่นตัวผู้เป็นลูกแรกนะครับลูกแรก ลูกท่านพ่อเดือนบ่ บ่ท่านพ่อบ่ เอาลูกวันพ่อเดือนเนาะนี่เนาะ เชิบลูกเพิ่นเนี่ยเอาตัวผู้ ได้สิบแปดมือ เอาขึ้นใหญ่ลูกเพิ่นสิบแปดมือเนาะ งัวใหญ่แม่เพิ่นพ่อใหญ่เนาะ อืมห้าหมื่นห้า เดี๋ยวเอาเบอร์โทรน้ำห้อยท็อป ห้อยท็อป เบอร์โทรอันห้าหมื่นห้า
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เก้าเจ็ดหก
เก้าเจ็ดหก
สองสามหกเจ็ด
สองสามหกเจ็ด
ครับผม
ห้าหมื่นห้า
ห้อยท็อปไฟเสิร์ช
ห้อยท็อปพ่อใหญ่เสิร์ช พ่อใหญ่เสิร์ชบ่มีเบอร์
<laughs> ครับผม
อืม ไปท่าอยู่ไสก็มาเบิร์นห้อยท็อป <laughs> ขอบคุณหลายๆ กาแฟขายดีคือเก่า
ไปกระต่ายจนตัวมันก็นั่นแม่ ไอ้ที่ว่านั่นแม่ที่นี่ไปห้องไปห้องอีก เอาแปดสิบห้าร้อยไป
ห้องห้อยสงบ่ อันนี้เด้ แม่นางน้อยเท่าไหร่ครับนี่